แม่หญิงจำปาเปลี่ยนไป ปัจจุบัน อเล็กซานดร้า นางเอกชาวลาว หายหน้าหายตาไปนานจากวงการบันเทิงเป็นสิบๆ ปี สำหรับนางเอกสาว อเล็กซานดร้า ธิดาวัลย์ บุญช่วย ลูกครึ่งลาวบัลแกเรีย นางเอกจากละครเรื่อง เพลงรักริมฝั่งโขง ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ และนางเอกละครเรื่อง เลไลลูกสาวป่า ประกบคู่ซีศิวัฒน์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าในช่วงนั้นสาวอเล็กซานดร้าถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักของแฟนๆละครไม่น้อยเลยทีเดียว ก่อนจะหายหน้าไปจากวงการบันเทิงไทย และกลับมาสร้างความประหลาดใจและเรียกเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆอีกครั้ง เมื่อเธอโผล่ขึ้นเวที The Masked Singer หน้ากากนักร้องสามในหน้ากากซากุระ แม้จะหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงของไทยไปนาน แต่ทว่าสาวอเล็กซานดร้ายังสวยไม่เปลี่ยน และยังมีดีกรีความสวยยังเพิ่มขึ้นมากๆอีกด้วย สำหรับสาวอเล็กซานดร้า ธิดาวัลย์ บุญช่วย นักแสดงชาวลาว เป็นบุตรของบุญทวีไซบุญสวย ชาวลาว กับโจดานาอิออดังกา ชาวบังกาเลีย เธอจบการศึกษาระดับอุดมศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์ ภาคภาษาอังกฤษ จากวิทยาลัยลาวอเมริกัน นครหลวงเวียงจันทน์และศึกษาปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเคโอประเทศญี่ปุ่น โดยเธอเติบโตมาในครอบครัวนักดนตรี ปู่ของเธอบุญทมาลีบุญสวย เป็นผู้แต่งเนื้อเพลงและทำนองเพลงอมตะ ในเพลงกุหลาบปากเซ และสายลมเย็น ส่วนคุณตาเป็นนักร้องและนักกีตาร์ชาวบังกะเลีย ขณะที่บิดาของเธอบุญทวีไซได้ไปเรียนด้านการสอนดนตรีที่บังกะเลียเป็นเวลา10 ปี และได้พบกับแม่ของเธอ โจดานา ที่เรียนเปียโนที่นั่น พอเธอได้1 ขวบ พ่อและแม่ยังเรียนไม่จบดี ก็ตัดสินใจกลับมาประเทศลาวเพื่อบุกเบิกการสอนดนตรีคลาสสิกในลาว โดยเป็นครูสอนเปียโนในโรงเรียนสอนศิลปะดนตรีของลาวตั้งแต่ยุคตั้ง ปัจจุบันคุณพ่อของอเล็กซานดร้ามีตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการ เมื่อเธอได้3 ขวบ เธอได้ออกผลงานอัลบั้มเพลงซึ่งถือเป็นนักร้องที่น้อยที่สุดที่ได้ออกอัลบั้มในประเทศลาว และยังวางอัลบั้มในประเทศญี่ปุ่น ถึงแม้เธอจะไม่มีค่ายเพลง แต่การทำผลงานและดูแลทุกอย่างโดยพ่อกับแม่ของเธอ และเธอยังเป็นศิลปินคนเดียวของลาวที่ต้องทำเรื่องขออนุญาตทางรัฐบาล ก่อนที่จะสัมภาษณ์เธอ ทางด้านการแสดง เธอเคยเล่นละครเวทีในหอประชุมที่ใหญ่ที่สุดในเวียงจันทน์ ทางด้านผลงานเพลง มีเพลงดังอย่าง เพลงคอยวันฮักหวนคืน รวมถึงอัลบั้มงานเพลงครอบครัว โดยมีพ่อแต่งเพลง แม่เล่นไวโอลิน ที่เป็นเพลงลาว ผสมแนวฮิปฮอป R&B ซอฟต์ร็อก เร็กเก้ ปัจจุบันเธอเคยมีผลงานเพลง ส่วนงานละครในประเทศไทยคือ เพลงรักริมฝั่งโขง และเรไรลูกสาวป่า และวันนี้จะพาทุกคนไปเปิดภาพล่าสุดของเธอกัน ขอบอกได้เลยว่าหากใครได้เห็นเธอ อเล็กซานดร้า เป็นต้องชื่นชอบและหลงรักเธออย่างแน่นอน